ด้วยนะคะ วันนี้เรามาแจกโปรใหม่กันอีกแล้วนะคะ สำหรับแฟนคลับนะคะ ก็ที่เป็นแฟนเพจอทิตาคลินิกนะคะ วันนี้เรามาแจกโปร โปรนี้เด็ดอีกแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกฝ้ากระรอยดำผิวหย่อนคล้อยไม่กระชับเนี่ย ตอนนี้เรามีโปรพิเศษค่ะ ร้อยไหมนะคะ เพื่อเพิ่มความกระชับแล้วก็ทำให้หน้าขาวใสขึ้นนะคะ ก็ช่วยหลายอย่างเลย เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาชมกันก่อนนะคะ แจกโปรพิเศษค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่จะมาพบหมอเนี่ย ก็ไปเจอกันที่สยามสแควร์นะคะ วันนี้มีโปรดีๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่เฟิร์ส เจอกันวันศุกร์ค่ะ มีโปรวันนี้ก็จะเป็นโปรร้อยไหมนะคะ ห้าพัน บาทนะคะ ก็จะช่วยเรื่องรักษาฝ้ากระรอยดำนะคะ แล้วก็กระชับรูขุมขนด้วยนะคะ ราคาพิเศษแค่ ห้าพัน นะคะ อันนี้เป็นโปรร้อยไหมโดยทีมแพทย์นะคะ สวยเลยนะคะ กระชับเลย คนไข้ชอบนะคะ โปรนี้นะคะ คุ้มมากนะคะ ปกติเนี่ยราคา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เราลดครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ลดให้เพื่อนๆในครึ่งหนึ่ง แล้วก็แถมหน้าใสให้ฟรีด้วยอีกสองเข็ม แล้วก็พิเศษนะคะ ก็แถมฟรี ครีมหน้าใสรักษาฝ้าให้ด้วยนะคะ พี่กุหลาบวันนี้อยู่สยามสแควร์นะคะ เจอกันนะคะ วันนี้นะคะก็เจอหมอได้นะคะ ที่สาขาสยามสแควร์นะคะ วันนี้เราก็มาแจกโปรดีๆกันก่อนนะคะ ก็ปกติเนี่ยร้อยไหมรักษาฝ้านะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ร้อยกับทีมแพทย์เหลือเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็เข้ามารับบริการวันไหนก็ได้นะคะ คอนเซปต์เดิมค่ะ โอนจองโปรนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ อันนี้เพิ่งมา อ่ะ วันนี้เรามีโปรร้อยไหมค่ะ ก็ตัวใหม่ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไร หนึ่ง สร้างคอลลาเจน สอง รักษาฝ้า สาม ทำให้หน้าเนี่ยขาวใสรูขุมขนกระชับ สี่ เพิ่มความ firm แล้วมันก็ช่วยเขาเรียกว่าเน้นๆหลักๆเลยก็คือ firm กระชับขาวใสฝ้าจางอ่ะแล้วก็สามารถเอามาฆ่าไขมันได้ด้วยนะคะก็ทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ซี เอฟ จองนะคะใครที่จอง ซี เอฟ เลยนะคะพิมพ์ ซี เอฟ เลย inbox นะคะโอนจอง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะเป็นโปรราคาพิเศษแล้วก็ในไลฟ์สดนะคะ ซี เอฟ จองในไลฟ์สดนะคะให้ฟรีนะคะหน้าใสนะคะฉีดหน้าใสให้อีกสองเข็มไม่พอให้ครีมรักษาฝ้าไปด้วยอีกหนึ่งขวดนะคะคือให้เซรั่มไปด้วยอีกหนึ่งขวด คุ้มเวอร์นะคะราคานี้นะคะเป็นราคาทำกับทีมแพทย์นะคะถ้าทำกับหมอเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนะคะแต่ว่าถ้าทำกับทีมแพทย์เนี่ยพิเศษค่ะ ห้าพัน บาทเท่านั้นเหมือนที่บอกนะคะทีมแพทย์หมอเก่งมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมือเขาเรียกว่ามือนิ่งมือเบานะคะแล้วก็ทำมาเนี่ยสวยเลยนะคะอันนี้คือเราถ้าโปรไหนที่หมอมาไลฟ์สดแจกเนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้เลยหนึ่งคุณภาพดีสองราคาถูกคุ้มนะคะสามของแถมเยอะค่ะ เก็บสิทธิ์ได้นานเอ่อโปรตัวนี้ขอเก็บสิทธิ์หกเดือนนะคะขอหกเดือนนะคะหกเดือน คุณออนนี่ทำได้ค่ะคุณออนนี่ทำได้เมื่อวานเพิ่งฉีดใต้ตาวันนี้มาร้อยไหมตัวนี้ต่อได้เลยนะคะก็ได้ทั้งสองสาขาด้วยที่บรมก็ทำได้นะคะที่สยามสแควร์ก็ทำได้นะคะ คุณแอนนี่นะคะอยากทำ เพิ่งฉีดไขมันหน้ามานะคะเก็บสิทธิ์ได้กี่เดือนหกเดือนเลยนะคะเพราะว่าพอหลังจากฉีดไขมันไปแล้วนะคะสองเดือนหนึ่งประมาณหนึ่งเดือนหน้าก็เข้าที่แล้วมาทำได้เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเน้นความ firm กระชับนะคะแล้วก็ขาวใสเด้งนะคะบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ ซี เอฟ นะคะโอนจอง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ของแถมที่ให้ในไลฟ์สดเพิ่มก็คือหนึ่งได้หน้าใสไปอีกสองเข็ม สองพัน บาทและ สอง ให้เซรั่มหน้าเด้งไปด้วยนะคะเซรั่มหน้าเด้งปกติก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะคะอันนี้คือของแถมเพิ่มไม่พอได้ส่วนลดจาก หนึ่งหมื่น บาทเหลือเพียง ห้าพัน บาทจ้าถูกเวอร์นะคะบอกแล้วนะคะว่าเราจะมาแจกโปรดีๆนะคะแจกโปรดีๆนะคะในไลฟ์สดตลอดนะคะแล้วก็โปรไหนที่เราเอามาแจกเอามาไลฟ์เนี่ยบอกเลยนะคะว่าคัดสรรมาแล้วนะคะว่าทำออกมาแล้วดีนะคะทำออกมาแล้วดีไม่มีปัญหาแน่นอนไม่ต้องมาซ่อมนะคะบอกเลยนะคะว่า บอกเลยนะคะว่าโปรนี้เนี่ยไม่ทำไม่ได้แล้วนะคะใครที่มีปัญหานะคะพวกรอยดำหน้าหมองคล้ำรูขุมขนกว้างไม่ต้องไปเจ็บตัวหลายรอบนะคะใช้โปรแกรมนี้เลยนะคะเป็นตัวโปรแกรมร้อยไหมหน้าเด้งของอทิตาคลินิกนะคะ ปกติถ้าไปฉีดหน้าใสเข็มละ หนึ่งพัน บาทค่ะก็มีโปรให้สามเข็มเหลือ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะก็เข็มละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ก็ราคาพิเศษซื้อสองฟรีหนึ่งนะคะก็ราคาพิเศษให้กับสมาชิกนะคะ คุณออนนี่นะคะ คุณน้อยหน่าทำได้ เครื่อง mini HIFU ใครยังไม่มีก็ควรต้องมีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าใช้เพิ่มความขาวใสกระชับผิว แล้วก็ยกกระชับได้ทั้งหน้าและตัวด้วยนะคะ คุณแคทนะคะ คุณน้องแคทนะคะ ก็ เอ่อ เพิ่งไปฉีดโบ ไม่ต้องรอค่ะ ทำได้เลยนะคะ เพิ่งไปฉีด Botox มาทำได้ตามปกติค่ะ ฉีดฟิลเลอร์มาก็ทำได้ตามปกติค่ะ ตัวนี้ไม่รบกวนกันนะคะ สามารถทำร่วมกันได้เป็นเรื่องปกติ หน้าเป็นสิวไม่เรียบนะคะ เป็นพวกรูขุมขนรอยแผลเป็นสิวใช่ไหมคะ รักษาได้เลยนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดู firm ดูกระชับขึ้นค่ะ ร้อยไหมหน้าเด้งคุณลินดา โปรโมชั่นพิเศษค่ะ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จากปกติ หนึ่งหมื่น บาทเหลือเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น ในไลฟ์สดเราแจกหน้าใสอีก สอง เข็มนะคะ ก็เข็มละพันนะคะ แล้วก็แจกเซรั่มหน้าเด้งนะคะ ปกติก็รวมของแถมทั้งหมดเนี่ยอีก สามพันห้าร้อย ส่วนลดอีก ห้าพัน ก็เท่ากับรายการนี้ได้ไปแล้ว แปดพันห้าร้อย บาท แต่จ่ายเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือราคาเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ลดแล้วเหลือเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ ซี เอฟ โอนจองนะคะ อ่า คุณน้ำ คุณน้ำบอกว่าไหมน้ำฉีดตีนกาได้ไหม ฉีดได้เลย ไหมน้ำเนี่ยนะคะ ฉีดได้ทั่วหน้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตีนกา หว่างคิ้ว หน้าผาก แก้ม ร่องแก้ม ขอบปาก ริมฝีปาก ร่องน้ำหมาก คาง แก้มตอบ ขมับตอบ ก็คือทั่วทั้งใบหน้าเลยนะคะ ช่วยได้ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เป็นไหมไดมอนด์นะคะ ปกติเนี่ยเส้นละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นไหมเฉพาะ พูดง่ายๆว่าเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของอธิตาคลินิกค่ะ พี่วกุลทิพย์นะคะ มาเลยนะคะ นี่คนนี้สวยด้วยหมอนุ่นเลยนะคะ คุณสุกัญญาบอกว่าเมื่อกี้หลุดฟังไม่ทันใช่ไหม อ่ะ อีกรอบนะคะ หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ เราแจกโปรนะคะ สำหรับคนไข้ที่ ซี เอฟ โอนจองในไลฟ์สดนะคะ จะได้ครบตามที่หมอบอกเลยคือ หนึ่ง ได้ไหมไดมอนด์มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สอง ได้ฉีดหน้าใสนะคะ สอง เข็มมูลค่า สองพัน บาทนะคะ สาม ได้เซรั่มหน้าเด้งมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท คนไข้ไม่ต้องจ่ายราคานี้ จ่ายเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้น โอนจอง หนึ่งพัน บาท วันที่มาทำชำระ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ไม่สับสนไม่งงนะคะ คุณจิตติมานะคะ ซี เอฟ โอนจองนะคะ inbox เลยนะคะ inbox เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็โอนจองแค่พันเดียวค่ะ โอนจองแค่พันเดียวนะคะ พี่กุหลาบนะคะ เป็นคนไข้ประจำเดี๋ยวหมอดูให้นะคะ ฉีดไหมน้ำทั่วหน้านะคะ ก็ไหมน้ำนะคะ มีราคาตอนนี้เราแจกไหมน้ำกันด้วยดีกว่าแถมไปอีกนะคะ โอ้โห เพลินบอกแล้วว่าเวลาไลฟ์สดทีไรไหลตลอดนะคะ ก็ไหมน้ำเนี่ยนะคะ ก็คือช่วยนะคะในเรื่องของการหนึ่งนะคะ กระตุ้นเนี่ยให้ผิวสร้างคอลลาเจนเยอะขึ้น ถือว่าเป็น step สูงสุดของการกระตุ้นคอลลาเจนเลยก็ว่าได้ เมื่อเราแก่ตัวขึ้นคอลลาเจนเราจะผลิตน้อยลงสังเกตไหมคะ อะไรอะไรก็เหี่ยวไปหมดเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นลำตัวผิวพรรณนะคะ ทุกอย่างหย่อนคล้อยเหี่ยวไปหมดนะคะ มีอย่างเดียวที่ตึงนะคะ ก็คือหู <laughs> ขำปะ <laughs> เพื่อนๆบอกว่างงนะคะ อุตส่าห์ตั้งใจฟัง อ่ะ ก็สรุปนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพไปตามเวลานะคะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องการก็คือเราคาดหวังว่าทุกๆหัตถการที่เราทำนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูเด็กขึ้นถูกต้องไหมคะ ทีนี้สิ่งที่ช่วยได้ดีมาก พูดง่ายๆว่าตอนนี้ดีที่สุดแหละก็คือ ไหมน้ำ ไหมน้ำตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเหมือนกันนะคะ ของอทิตาคลินิกนะคะ ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นค่ะ หรือว่าเหนี่ยวนำให้เกิดการสร้างผิวหนังขึ้นมาใหม่ เซลล์คอลลาเจนใต้ผิวเราอะค่ะ จะผลิตขึ้นมาใหม่ หน้าเราก็จะใส ดูเด็กนะคะ นึกถึงลูกสาวหมอ เป้าหมายเราเอาแค่เด็กห้าขวบก็พอนะคะ <laughs> เอาให้ผิวใสเหมือนเด็กห้าขวบก็พอหวังไม่เยอะเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะก็คือว่าตัวไหมน้ำเนี่ยจะทำให้ผิวเรานะคะ นึกถึงเด็ก นึกถึงลูกเรา เรากลับบ้านไปดูผิวลูกง่ายๆเลยตัวอย่าง ฉีดเข้าไปแล้วนะคะ ผิวมันก็จะดูเด็กลง เหมือนเด็กเลย เหมือนลูกสาว เป้าหมายเราเราแค่เด็กเหมือนลูกเราก็พอนะคะ นั่นแหละค่ะ <laughs> คุณออนนี่ยังไม่ทันฟังโปรเลย <laughs> บอกหมอไม่แจกแบบนี้เลย ยังไม่ทันฟังเลยแจกอะไร <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราฟังข้อดีกันก่อนนะคะเอาคุณออนนี้ฉีดไปแล้วฟังข้อดีนะคะอันนี้ทฤษฎี เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเด็กแล้วก็ดูเต็มขึ้นนะคะ การเติมเต็มเนี่ยเขาเรียกเป็นผลพลอยได้นะคะ เราสามารถฉีดกระจายได้ทั่วใบหน้า เวลาที่เราขายอะค่ะที่ร้านเราจะขายเป็น ซี ซี นะคะ ซี ซี หนึ่งเนี่ยคนไข้อยากจะแบ่งฉีดตรงไหนก็ได้ คนไข้แจ้งได้นะคะ ทีนี้ราคาพิเศษนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าฉีดกับทีมแพทย์นะคะ ฉีดกับทีมแพทย์ ทีมแพทย์หมอฉีดสวยมากบอกเลยนะคะ อันนี้เราพิสูจมาแล้วนะคะ เลยกล้ามาจัดโปร เหลือเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น เป็นไงคะ เด็ดไหมคะ คุณออนนี่ โปรเป็นโปรทีมแพทย์นะคะ ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าทีมแพทย์หมอฉีดสวยเหมือนที่หมอฉีดเลยนะคะ ใครที่ฉีดราคาประหยัดคุณภาพดีมาเลยนะคะ ทั้งสองสาขาเงื่อนไขเดิมค่ะ ซี เอฟ โอนจองโปรด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากนะคะ แล้วก็สวยดีงาม บอกเลยว่าราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ไปฉีดราคา แปดพัน ล้านอื่นไม่สวยเท่านี้แน่นอนกล้าบอกนะคะ ไม่ได้คือไม่ได้อวยนะคะ ไม่ได้อวยทีมแพทย์เรานะคะ เราพูดเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ บอกแล้วนะคะ เราเป็นคนตรงๆนะคะ ถ้าเทียบในเงิน แปดพัน ที่เท่ากันนะคะ หมอมั่นใจว่า แปดพัน ที่หมอเนี่ยสวยแล้วก็คุ้มค่ามาก กล้าการันตี ใช่ค่ะ โปรทีมแพทย์ เพราะว่าทีมแพทย์หมอฉีดสวยนะคะ บอกเลยนะคะ อะไรที่ทีมแพทย์เราทำดี เราเอามารีวิว โปรโมชั่น แจก แล้วก็ลดราคาให้คนไข้ กล้านะคะ เพราะว่าเป็นคนตรง ไม่ให้คนไข้ซ่อมแน่นอนนะคะ ไม่ใช่แบบขายไปมั่วซั่วให้ทีมแพทย์ฉีดเราต้องมาซ่อมที่นี่ไม่ใช่นะคะ คนไข้ กล้าบอกนะคะ ก็คือฉีดสวยฉีดดีนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยลดให้เพื่อนๆเลย ถ้าเทียบระหว่างการไปฉีดฟิลเลอร์กับฉีดไหมน้ำ หมอว่าฉีดไหมน้ำราคา พูดง่ายๆว่าจริงๆราคามันแพงกว่า ต้นทุนมาก็แพงกว่า แต่ว่าเราอยากให้คนไข้เราได้สิ่งที่ดีกว่านะคะ อยากให้ทำนะคะ ก็สวยจริงๆนะคะ เพราะว่าฉีดไปสวยทุกเคสเลยนะคะ แล้วก็หน้าคนไข้เนี่ยดูเด็กดูอ่อนเยาว์ลงทุกคนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะให้หมอปรับรูปหน้านะคะ ก็ ซี เอฟ โอนจองหมอนุ่นนะคะ ก็ หนึ่งพัน บาท ได้หน้าใสได้สลายไขมันฟรีนะคะ แล้วก็ตัวที่เราจัดราคาให้ทีมแพทย์เราก็คือหมอกล้าการันตีนะคะว่าทีมแพทย์หมอทำสวยนะคะแล้วก็สวยกว่าให้คนไข้ไปทำที่อื่นนะคะ จะได้ไม่ต้องไปซ่อมนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไปเสียเงิน ห้าพัน แปดพัน ทำที่อื่นแล้วต้องมาซ่อมที่นี่ก็เหนื่อยนะคะ คนไข้ คนไข้ก็เสียหลายรอบ เขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายรวมๆไปเสียอื้อเลยนะคะ ที่เจอประจำอะนะคะ ก็เลยไม่อยากให้คนไข้เนี่ยไปผิดทางสู้จัดโปรลดราคาให้คนไข้เลยง่ายกว่านะคะ แล้วก็คนไข้จะได้ไม่ต้องซ่อมด้วย ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ไม่มีเวลามาซ่อมแล้วนะคะ เพื่อนๆ อันนี้บอกเลยนะคะ ซ่อมทีหนึ่งนี่เหนื่อย เหนื่อยนะคะ คนไข้อะเหนื่อยมาก หมอก็เหนื่อยด้วยนะคะ เพราะว่า หนึ่ง เสียเงินไปแล้วไม่เห็นผล สอง เสียเงินไปแล้วมันผิดรูปนะคะ เลยต้องมาแก้ อันนี้เรื่องใหญ่จริงนะคะ คุณน้ำนะคะ หนึ่ง ซีซี คนไข้อยากฉีดจุดไหน คนไข้ก็แจ้งแพทย์ได้เลยว่า อยากจะฉีดตรงไหน ตรงไหน ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวแพทย์ประเมินให้นะคะ ว่าควรฉีดจุดไหนได้บ้างนะคะ ก็ฉีดสวยเลยนะคะ จะฉีดทั่วหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่คนไข้ต้องการ เพราะว่าแต่ละคนนะคะ มีปัญหาที่แตกต่างกันนะคะ แต่เราก็จะแก้ปัญหาให้คนไข้แบบเขาเรียกว่าตรงจุดนะคะ ตรงจุด ฉีดไหมน้ำก็อยู่ได้นานเหมือนฉีดฟิลเลอร์นะคะ ข้อดีก็คือกระตุ้นคอลลาเจนได้ยาวนาน ตัวโมเลกุลของไหมเนี่ยนะคะ ก็คืออยู่ได้ยาวนาน สิบแปด เดือน อันนี้คือในงานวิจัยนะคะ ในงานวิจัย paper แต่เวลาอยู่ในชีวิตจริง เราก็ลดมันลงมานิดนึงละกันเนาะ เอาสัก หกถึงสิบสอง เดือนก็พอนะคะ เพราะว่าในชีวิตจริงของคนเรานะคะ มันก็มีทั้งความเครียด มลภาวะนะคะ ฝุ่นนะคะ ค่าแบบสารพิษต่างๆ ก็ทำให้เราเนี่ยมีความเสื่อมที่มากกว่าในหลอดทดลองนะคะ อันนี้เราก็ต้องบอกก่อนนะคะ อ่า ฉีดกับหมอนะคะ ก็ ซี เอฟ โอนจองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาแจกส่วนลดนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ เอ่อ มีหลายโปร อ่ะ มีโปรจัดรูปหน้าปรับโครงหน้า อันนี้จะเป็นถาวร ก็คือปรับให้ใหม่ไปเลยนะคะ ก็ จัดส่วนลดให้เพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ดูไลฟ์สดนะคะ ก็ลดให้เพิ่มนะคะ อยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ อ่ะ เพื่อนๆบอกว่าทำไมลดลดลงนะคะ ก็พูดตรงๆนะคะ ตอนนี้ของเริ่มขึ้นราคานะคะ ตัวยาขึ้นราคานะคะ ก็อาจจะมีส่วนลดลดลงหน่อยนะคะ แล้วก็ขอไปเพิ่มของแถมนะคะ ขอไปจัดของแถมเพิ่มให้แทนนะคะ ก็ให้ของแถมเป็นฉีดสลายไขมันไม่ต้องซื้อเข็มละพันให้ฟรีสองเข็ม หน้าใสสองเข็มนะคะ แล้วก็ส่วนลดเพิ่มไปอีก สองพัน บาท ก็ ควรใช้นะคะ อันนี้คือเรื่องที่คนไข้ควรทำ ถ้ามาปรับรูปหน้ากับหมอนะคะ อ่า มีโปรร้อยไหมมินิ มินิอะไรเอ่ย คุณทิตินันนะคะ พูดถึงมินิ แก้มตอบ ขมับตอบ จะร้อยไหมดีหรือเติมไขมันดี คุณอุลัส อุลัสยานะคะ ก็เดี๋ยวจัดโปรนะคะ เลือกให้เลยนะคะ ถ้าตอบ ถ้าตอบตอบเนี่ย ฉีดไขมันค่ะ ราคาพิเศษนะคะ สองหมื่น บาท ลดเลยนะคะ อะไรที่จำเป็นต้องทำนะคะ อะไรที่จำเป็นต้องทำ จัดลดจัดแถมให้นะคะ แล้วก็ เอ่อ แถมเพปไทด์ เอาแบบนี้ไหม ตัวที่นิยมเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือตัวกระตุ้นคอลลาเจนอีกตัวหนึ่งของเราก็คือตัวนาโนเพปไทด์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นโปรตีนค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการกระชับผิว แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจน ห้าพัน บาท อันนี้แถมให้ฟรีสำหรับเพื่อนๆที่ดูไลฟ์สดนี้นะคะ ก็โอนจอง หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนะจ๊ะ ส่วนคนที่โอนจองไขมันหน้านะคะ โอนจองไขมันหน้านะคะ ก็โอนจองเหมือนกันนะคะ รับส่วนลดนะคะ รับส่วนลดนะคะ ห้าพัน เหลือ สองหมื่น บาททั่วหน้านะคะ สองหมื่น บาททั่วหน้าเลยนะคะ ก็คือเราออกแบบดีไซน์ให้เสร็จเลยนะคะ ต้องมัดจำค่ะคนไข้ไม่รับเคส walk in นะคะ ฉีดไขมันนะคะ ขอมัดจำโอนจองนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องจัด พูดง่ายเราต้องเตรียมนะคะ เตรียมสถานที่เตรียมเวลาให้ด้วยนะคะ ขอ มัดจำโอนจอง ตัวยอดที่โอนจองเนี่ยเอามาหักค่าบริการนะคะ โอนจองมา หนึ่งพัน แล้วก็หักค่าบริการ หนึ่งพัน นะคะ สองหมื่น ลบ หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัว Super Lift นะคะ มีโปรอ่ะลดให้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็คนไข้โอนจองวันนี้ได้ลด สองพัน นะคะ เหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน ได้เพปไทด์เพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะคะ อันนี้พิเศษให้เลยนะคะ ปกติเพปไทด์คนไข้ต้องซื้อ วันนี้ไม่ต้องซื้อ แล้วก็ได้ส่วนลดไปอีก พูดง่ายๆว่า สองหมื่น ราคาเต็มมัน สองหมื่น ใช่ไหม คนไข้ได้รับส่วนลดเงินสดเพิ่ม บวกได้ของแถมเพิ่ม เหลือจ่ายทั้งหมดจาก สองหมื่น เหลือจ่ายแค่ หมื่นสามพัน นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ที่ดูไลฟ์สดวันนี้นะคะ ส่วนไขมันหน้าเด็กทั่วหน้า สองหมื่น บาท โอนจอง หนึ่งพัน นะคะ ก็เหลือมาจ่ายที่หน้าร้านเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โปรตัว Super Lift นะคะ พร้อมเพปไทด์ สองหมื่น บาท โอนจอง หนึ่งพัน มาจ่ายหน้าร้านเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ คิดให้เสร็จนะคะ คำนวณตัวเลขให้แล้วไม่งงนะคะ ไฮฟูหนึ่งร้อยช็อต สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาท หน้าย้อยหางตาตก ถ้าจองมาแล้วเดี๋ยวหมอเลือกให้ค่ะคุณเลียม คุณเลียมน่าจะเป็นคนไข้หมออยู่แล้ว เดี๋ยวหมอดูแลให้นะคะ ไหมน้ำโอนจองวันนี้ทำกับทีมแพทย์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เหลือ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ แปดพัน บาทเท่านั้น แล้วก็แถมหน้าใสไปเพิ่มอีกเข็มหนึ่งเลยจ้ะ โอนจองแล้วอยู่ หนึ่ง ปีค่ะ สิทธิ์โอนจองเก็บได้ หนึ่ง ปีนะคะ สิทธิ์โอนจองเก็บได้ หนึ่ง ปีนะคะ เห็นไหมคะ ราคาพิเศษเยอะเวอร์นะคะ โอนใน inbox เลยค่ะ คนไข้ ปิ่นเกล้าหมอเข้า อาทิตย์ จันทร์ อังคาร ศุกร์นะคะ ส่วนวันเสาร์นี้นะคะ รับเคสจองเท่านั้นนะคะ ทำถึงบ่ายสอง เข้าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง พี่มุก เจอกันที่สยามค่ะ นี่หมอกำลังจะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ราชเทวีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะถึงสยามกันแล้วนะคะ โปรไหมน้ำบอกเลยว่าเด็ดมาก อย่าไปทำร้านอื่น ไม่อยากซ่อม ไม่อยากให้คนไข้เสียเงินแก้หลายรอบ ลดราคาเลย ทีมแพทย์หมอฉีดสวยกว่าหมอร้านอื่น หมอมั่นใจนะคะ มั่นใจว่าหมอที่ร้านฉีดได้สวยกว่าหมอร้านอื่นแน่นอนนะคะ อันนี้บอกเลยนะคะ แล้วก็ราคาลดให้ครึ่งหนึ่งด้วย ไม่ต้องไปเสี่ยงตาย ไม่ต้องไปเสี่ยงภัยที่ไหน ฉีดที่นี่เป็นอะไรหมอนุ่นดูแล เห็นไหมคะ พี่ไม่ต้องกลัว แต่ถ้าพี่ไปฉีดที่อื่น หมอนุ่นรับดูแล แต่คนไข้ต้องเสียตังค์ด้วย เห็นไหมคะ มันต่างกันตรงนี้นะคะ ร้อยไหมเหนียง เหนียงเนี่ยนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าเป็นอะไรที่อยู่คู่กับผู้หญิงมาทุกยุคทุกสมัยมาก เป็นอะไรที่แก้ยากมาก เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่มีเขาเรียกว่า เอ่อ ต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็โครงหน้าส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะแก้เหนียงเนี่ย เราจะต้องปรับจากโครงหน้าให้มันสวยก่อน พอโครงหน้าเรามีจุดยึดเกาะ และก็กรอบหน้าเราแข็งแรงแล้ว เหนียงมันก็จะดีขึ้นด้วย ทีนี้เวลาที่เราจะรักษาเหนียงเนี่ย ร้อยไหมเหนียงไปเลยโดยตรง ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ โปรร้อยไหมเหนียงเนี่ย แนะนำให้ทำเป็นตัว mini FaceLift อะค่ะ ใช้ตัว Angel Lock ได้ราคาไม่แพง แต่ถ้าใครงบเยอะหน่อย มีเงินเยอะหน่อย เราแนะนำทำ Super Lift ค่ะ ตัว Super Lift ของเราไหมเนี่ย ใหญ่สุดในโลกแล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าทำออกมาแล้วปิ๊ง รักชัยนะคะ บอกว่าหมอสวยขึ้นทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณนะคะเพื่อน <laughs> คนที่สนใจนะคะ โอนจองใน inbox ได้เลยนะคะ โอนจองใน inbox ได้เลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ย เหมือนในไลฟ์สดบอกเลยนะคะ คุณวรานันท์ปรับรูปหน้ากับหมอ สองหมื่น ได้นะคะ อ้าว ถามขนาดนี้ก็ต้องให้แล้วนะคะ จริงๆมันเกินนะคะ แต่ว่าพิเศษให้นะคะ โอนจอง หนึ่งพัน นะคะ หมอจำพี่ได้นะคะ เดี๋ยว capture ไปก่อน เท่ากับนี้ได้รับส่วนลดพิเศษนะคะ พี่วรานันท์นะคะ เท่ากับพี่ได้ลดไป ห้าพัน <laughs> พี่ถามมาขนาดนี้หมอให้นะคะ ใจดีเห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นผู้หญิงใจดีนะคะ เป็นผู้หญิงที่ใจดีมาก หมอเป็นหมอที่ใจดีบอกเลยนะคะ ก็ของพี่วรานันท์พี่โอนจอง หนึ่งพัน วันที่พี่มาทำพี่ชำระ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขอโอนจองขอสลิปด้วยนะคะ หมอ capture พี่ไว้แล้วนะคะจำได้ มาวันไหนมาเร็วๆนะคะ ถ้ามาภายในอาทิตย์หนึ่งยังจำกันได้อยู่ ถ้ามาเลยอาทิตย์แล้วขอให้เอา capture หน้าจอมาด้วยนะคะ ลืม <laughs> ปกติ memory จะเคลียร์ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ คุณออนนะคะ ถ้าสนใจไม่รู้จะทำอะไรนะคะ จองพันเดียวก่อน เอาของแถมก่อนนะคะ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวหมอช่วยดูให้ แล้วก็จะดูส่วนลดส่วนแถมให้โอนจองวันนี้เดี๋ยวหมอแถมเพปไทด์ให้ไปก่อนนะคะ เผื่อมาร้อยไหมนะคะ หน้าคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยตกแล้วก็หย่อนทุกคนเลยนะคะ ก็ตกแล้วก็หย่อนหมดเลย ส่วนใหญ่เนี่ยมาร้อยไหมกับหมอเนี่ยเหมือนพี่ได้หน้าใหม่กลับบ้าน พี่ไม่ต้องกลัวเรื่องบวม บอกเลยไม่เคยมีใครบวม ทำมาเป็นแสนเคสแล้วนะคะ ไหมอะค่ะ ส่วนโบท็อกนี่น่าจะฉีดเข้าหลักล้านแล้วอะค่ะ หลักล้านเคสแล้วอะค่ะพี่ คนไข้บอกว่าทำไมหมอทำโบท็อกเร็วจัง จะบอกว่ามันเข้าไปในกระแสเลือดแล้วนะคะ มันซึมไปอยู่ในทุกเซลล์ของแขนแล้วอะค่ะ จิ้มแบบปั๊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 บแบบ เห็นหน้าแต่ไกลก็รู้เลยนะคะ ว่าจะต้องจิ้มตรงไหนอะค่ะ คนไข้ตกกระจายนะคะ มาทำโบท็อกกับหมอนุ่นเร็วจัง เจ็บไม่ทันเลยนะคะ คนไข้บางคนเคยบอกว่าฉีดทีไรเป็นลมตลอด มาเจอหมอนุ่นปุ๊บเป็นลมไม่ทันเลยนะคะ เสร็จก่อน ฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์นะคะ จัดโปรนิวลามิสค่ะ เหลือ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าจะเสีย ห้าพัน บาทให้ร้านอื่นมาฉีดที่ร้านหมอนะ อย่าไปทำที่อื่นนะ จะได้ไม่ต้องมาย่อยออกนะคะ แล้วก็ที่ร้านเราใช้ฟิลเลอร์จริงทั้งหมดนะคะ บอกเลยนะคะ ไม่มีเหตุผลให้ใช้ของปลอมนะคะ ขี้เกียจซ่อม อันนี้พูดตรงๆนะคะ เป็นผู้หญิงพูดตรงมากนะคะ ลดราคาให้คนไข้นะคะ ง่ายกว่ามาแก้งาน อันนี้บอกเลยนะคะ นิสัยเป็นคนแบบนี้ ทำไม้แรกง่ายกว่าไม้แก้นะคะ ก็บอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่า ถึงแล้วสยามสแควร์ของเรานะคะ โอ้ย ก็ นี่ดูร้านดูทางมาสยามสแควร์ของเรานะคะ นี่นะคะ อยู่ริมถนนนะคะ นี่ค่ะพี่ พี่จะมองเห็นมาบุญครองก่อนค่ะ เจอนี่เลยนะคะ มาบุญครอง ข้างๆก่อสร้างค่ะ มาเจอแพนคลินิกก่อน เจอป้ายอธิตาคลินิกเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะเจอตรงนี้ ปิดไว้นะคะ แล้วก็จะเขียนว่าเชิญชั้นสองค่ะ เราก็เดินขึ้นมาเลยค่ะ คนไข้บอกว่าลึกลับซับซ้อนมาก ของดีมันต้องหายากนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเจอหมอยืนรออยู่นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องใช้ของปลอมค่ะ ฉีดของจริงง่ายกว่านะคะ ไม่ต้องซ่อม อันนี้ certificate ที่ติดได้แค่บางส่วนเพราะกำแพงเต็มนะคะ แล้วก็เจอหมออีกแล้วนะคะ ของอันเมื่อกี้ Restylane ใช่ไหมคะ อันนี้ของ Allergan นะคะ Juvederm ตั้งแต่สมัยยัง แก่อยู่เลย <laughs> เมื่อหลายปีก่อนนะคะ นี่นะคะ รางวัลเพียบ เห็นไหมคะ โชว์ อันนี้โชว์แค่บางส่วนก็พอนะคะ แล้วก็มาโชว์นี่อีกนะคะ นี่นะคะ รางวัลเยอะนะคะ มา คนไหนที่สนใจนะคะ ก็ จองนะคะ ซี เอฟ โอนจองแค่พันเดียวนะคะ ส่วนใครที่วันนี้จะเข้ามาที่สยามสแควร์ก็มาเจอกันนะคะ ที่สยามสแควร์นะคะ เดี๋ยวหมอเตรียมตัวก่อนนะคะ เดินมาเหนื่อยมาก โบท็อกนะคะ โบท็อกห้าพัน ตอนนี้ ห้าพัน บาท ถูกยังกระแจกฟรีแล้วนะคะ คนไข้ คนไข้ฉีดเยอะจริงนะคะ แล้วก็ฉีดโบท็อกที่นี่ไม่ต้องซ่อม มาฉีดโบที่นี่ไม่ต้องซ่อม คนไข้ที่เป็นคนไข้หมออยู่แล้ว อย่าไปฉีดโบที่อื่น ฉีดเสร็จแล้วบางทีมันฉีดผิดแล้วหน้ามันห้อย อันนี้พูดจริงๆนะคะ บางทีฉีดผิดแล้วหน้ามันห้อยนั่งล่าง พอมันห้อยปุ๊บซ่อมใหม่หมดเลย เสียดาย เสียดายเงินนะคะ ก็ หวังดีไม่อยากให้แก้ ห้าพัน นะคะ ได้ร้อย unit นะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน วันนี้มาอีกนะคะ พี่ออนนะคะ มาเลยค่ะ แถมค่ะ แถมค่ะ เดี๋ยวแถมให้นะคะ เพปไทด์เอาไปเลย ห้าพัน ก่อนได้เพปไทด์แน่นอนนะคะ แล้วก็ใครอยากทำสวยอะไรเดี๋ยว วันนี้เรามาจัดกันนะคะ อยากได้อะไรมาเลย ฮะ ไหม เมื่อกี้แจกไปแล้วอ่ะเอาพูดอีกรอบนึงนะคะ ขอหายใจแป๊บนึง ขึ้นมาสามชั้นนะคะ ป้าแก่แล้วนะคะ ป้าแก่แล้ว ป้าเหนื่อย ป้าเดินมาปุ๊บเสียสเต็ปเลย หายใจแป๊บนึงคนไข้ อ่ะ ต่อนะคะ ก็ ไหม ไหมร้อยไหมใช่ไหม วันนี้นะคะ SuperLift หมื่นห้า เพปไทด์ห้าพัน สองหมื่น โอนจองหนึ่งพัน มาที่ร้านจ่ายเพียงหมื่นสอง จบนะคะ ถูกเวอร์นะคะ คนไข้ขำนะ พี่ละพันละดา สามชั้น ป้าแก่แล้ว ป้าเหนื่อยมาก หน้านะคะทำเด็กได้นะ แต่ข้างในเนี่ยจะต้องออกกำลังกายเสริมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันที่สยามค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวหมอมาไลฟ์แจกใหม่นะคะ เดี๋ยวขอไปคิดก่อนว่าเราจะแจกอะไรต่อดีนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ